ในโลกใต้ทะเลที่เงียบสงบ ทว่าชีวิตยังคงดำเนินไปอย่างไม่หยุดนิ่ง มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ดึงดูดสายตาของนักเลี้ยงปะการังและนักสำรวจทะเลทั่วโลก ด้วยรูปร่างที่คล้ายสมอง สีสันที่เปล่งประกายราวอัญมณี และความสามารถในการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย สิ่งมีชีวิตชนิดนั้นคือ Open Brain Coral หรือที่คนไทยเรียกกันว่าปะการังเบน วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ความลึกของข้อมูลเชิงชีววิทยา พร้อมเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ในวงการเลี้ยงปะการังในไทยเราเรียกกันว่าปะการังเบน ส่วนชื่อภาษาอังกฤษคือ Open Brain Coral หรือ Brain Coral Open Brain มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Trachyphyllia geoffroyi รูปลักษณ์ของมันดูเหมือนสมองที่แยกออกเป็นกลีบๆ มีเนื้อเยื่อที่ดูพองนุ่มปกคลุมโครงสร้างหินปูนที่อยู่ด้านล่าง มีความงามที่ดึงดูดใจ โดยเฉพาะเวลามันเปิดขยายออกในเวลากลางคืน ปะการังชนิดนี้จัดอยู่ในวงศ์โลโบเฟลดิ เป็นหนึ่งในปะการังแข็งที่มีโครงสร้างหินปูน แต่มีเนื้อเยื่อหนานุ่มเคลือบอยู่ ถือว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างปะการังแข็งและปะการังอ่อนอย่างมีเสน่ห์เฉพาะตัว แหล่งอาศัยตามธรรมชาติของ Open Brain ได้แก่แนวปะการังน้ำตื้นของมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก พบได้ในฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี และบริเวณเกาะรอบนอกของออสเตรเลีย มักอาศัยในบริเวณที่น้ำไม่ไหลแรง บริเวณร่องน้ำหรือพื้นทรายใกล้ปะการังอื่น Open Brain มีความหลากหลายของสีอย่างน่าทึ่ง ตั้งแต่เขียวมรกต น้ำเงินอมม่วง ชมพู แดงเรืองแสง ไปจนถึงหลากสีในโทนเดียวกัน สีของมันเกิดจากการอยู่ร่วมกับซูแซนเดอไลน์ สาหร่ายกล้องจุลทรรศน์ที่อยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพา ขนาดของ Open Brain โดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 5-25 เซนติเมตร แต่บางชนิดสามารถขยายตัวได้ถึง 40 เซนติเมตร เมื่อเปิดเต็มที่ หากคุณต้องการเลี้ยง Open Brain ควรตั้งใจศึกษาค่าคุณภาพน้ำอย่างถี่ถ้วน คำแนะนำสำหรับการเลี้ยงคือ อุณหภูมิ 25-28 องศาเซลเซียส ค่า pH 8.1-8.4 ค่าความเค็ม 33-35 ppt ค่าแคลเซียม 350-450 ppm และค่า KH 8-12 ต้องการแสงในระดับปานกลางและกระแสน้ำอ่อนถึงปานกลาง ไม่ควรให้กระแสน้ำแรง เพราะอาจทำให้เนื้อเยื่อฉีกขาดได้ หากให้อาหารเสริมเช่นไรทะเลหรือซูแพลงก์ตอนบ้างเป็นครั้งคราว จะช่วยให้ปะการังเปิดตัวมากขึ้นและเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น แม้ Open Brain จะดูแข็งแรงและทนทาน แต่ศัตรูทางธรรมชาติก็มีไม่น้อย เช่นปูบางชนิดที่กัดกินเนื้อเยื่อ หนอนพยาธิในน้ำทะเล ปลาผีเสื้อบัตเตอร์ฟลายฟิชที่จิกกินเนื้อเยื่อสด หรือแม้แต่ปะการังชนิดอื่นที่แย่งชิงพื้นที่จนเกิดการต่อสู้เคมีใต้น้ำ การแยกพื้นที่เลี้ยงอย่างเหมาะสมและรักษาคุณภาพน้ำให้เสถียรคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับ Open Brain ในตู้เลี้ยง โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในช่วงที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงปะการัง Open Brain นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณเอ็มนะครับสวัสดีคุณเอ็มครับผม
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับ ตรงนี้คุณเอ็มคิดว่าปะการัง Open Brain เป็นปะการังที่เลี้ยงยากไหมครับ
Open Brain นะครับสำหรับผมนะเป็นปะการังที่ค่อนข้างจะเลี้ยงได้ง่ายกว่าตัวอื่นในสาย LPS ด้วยกัน
อืม
เนาะอย่างเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้ใช้ไฟแรงมาก ก็คืออยู่ได้ตั้งแต่ อ่อน จนถึงเกือบกลางหรืออยู่กลางได้ แต่พอเราแรงมากๆก็ไม่ได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่น้ำค่อนข้าง
อืม
ค่อนข้างเบาคราวเนี้ยเราก็เจอหลายตัวครับที่เขาอ่ะ วางที่พื้นเลยเอา Open Brain ไปวางที่พื้น
หือ
นั่นแหละครับ
วางที่พื้น
ใช่ครับวางที่พื้นได้เลย
อ๋อหมายความว่า ก็คือไม่ต้องวางกับเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นเหมือน
หินหรืออะไรพวกเนี้ยครับก็คือ
หินเกาะอะไรพวกนี้
ใช่ก็คือเราสามารถจะวางไว้ที่ทรายได้
เออ
คือด้วยตำแหน่งอะครับก็จะมีหลายๆหลายๆหลายๆตู้ที่ทำกันแบบนั้น มันก็เลยเป็นแบบ
อืม
เป็นที่นิยมที่เขานิยมกันแล้วกันว่าชอบ เลี้ยงอยู่วางไว้ที่พื้น หรือบางคนก็ชอบมาวางข้างบนนะแต่ก็ต้องดูว่าไฟแรงหรือเปล่า หรือว่ากระแสน้ำเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับ
อืม อ๋อครับผมโอเค แล้วถ้าเราสังเกตว่า Open Brain นะครับเริ่มหดตัวบ่อยๆเนี่ยหรือว่าสีซีดลงอย่างเงี้ยครับควรทำยังไงดีครับ
ครับ อันดับแรกเลยคือเช็คค่าน้ำ
อ๋อ
ค่าน้ำหลักเลยเนี่ยที่ผมอ่ะแนะนำนะก็คือ ตัว KH เนาะเป็นหลักก็คือ KH NO3 เนี่ยถ้าแบบสมมุติว่าใครอยากจะเริ่มต้นในการซื้อนะผมแนะนำว่าให้มีสองตัวนี้ก่อน มันจะช่วยได้เยอะมาก
เป็นตัวเช็ก
แล้วก็อันดับต่อมาใช่ตัวเทสค่าน้ำครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อครับ
ก็จะดีกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยเราจะไปเจอเขาตอนที่เขาแบบ KH ตกหรือว่า KH สูง
ครับ
อืม ส่วนเรื่องถ้าสมมติว่าสีซีดลงเนี่ยมันมักจะเกิดจากการที่ว่า ตำแหน่งของเขา แสงไม่พอ หรือว่าบางครั้งเนี่ยกระแสน้ำแรงเกินไป พวกนี้เขาก็จะไม่ก็คือพยายามจะเปลี่ยนที่อยู่อะครับ นั่นแหละก็เขาก็จะตายแล้วพูดตรงๆเลยมันคืออัตราการฟอกขาวอะครับ
ก็คือเกิดจากแสงไม่เพียงพอใช่ไหมครับอาจจะวางผิดที่
ใช่ครับ ถูกต้อง
แล้วถ้าเป็นเรื่องของอาหารเสริมนะครับเวลาเราจะให้อาหารเสริมกับ Open Brain นะครับหรือว่า เราให้อาหารเสริมเพิ่มเติมได้หรือว่าให้เขาสังเคราะห์แสงก็พอแล้วอันนี้คุณเอ็มคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ให้อาหารเสริมดีนะสำหรับผมอะสำหรับตัว Open Brain เนี่ยผมก็ให้เสริม
อืม
ผมให้นี่ถามว่าให้เยอะไหมก็ให้สัก3 วันหรือ7 วันครั้งหนึ่งถ้าเราคุมค่าน้ำได้ไม่ว่าจะเป็นตัวผงเป็นตัวเจลเป็นตัวแบบ อาหารไม่ว่าจะเป็นแพลงก์ตอนอะไรพวกเนี้ยลองดูครับก็เอาที่สะดวกตัวเอง มันจะในปัจจุบันก็จะมีแบบรูปแบบน้ำรูปแบบผงรูปแบบเม็ด
อืม
โอ้เยอะแยะไปหมด แช่แข็งก็มีอีก
เป็นตัวแพลงก์ตอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ไม่ว่าเป็นแพลงก์ตอนหรือว่าเป็นกุ้งอะไรพวกนี้ก็มี
อ๋อ
ไม้สีพอตโอ้เยอะมาก
ก็คือเป็นอาหารเสริมแบบหลักๆเลยสำหรับพวกปะการังทั่วไป
ใช่ครับ
อืมครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับการเลี้ยง Open Brain เนาะคุณเอ็มคิดว่าเป็นปะการังที่เลี้ยงได้ง่ายเลยนะครับซึ่งเราสามารถใช้ไฟที่ไม่แรงมากไปทางด้านอ่อนถึงกลางนะครับอยู่น้ำเบาๆไม่แรงจนเกินไปแล้วก็ในส่วนของเรื่องโรคหรือว่าสีซีดลงอะไรพวกเนี้ยปัญหาหลักๆก็จะอยู่ที่ค่า
ใช่ครับ ครับ
KH หรือว่าพวก NO3 ในน้ำนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่อาจจะโดนแสงไม่เพียงพอตรงนี้ก็ต้องวางในจุดที่แสงโอเคด้วยส่วนการให้อาหารนะครับผมเราก็สามารถให้อาหารเสริมได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกแพลงก์ตอนกุ้งไมซีดอะไรพวกนี้ประมาณสัก3-7ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวผมขอปิดท้ายด้วยตรงนี้นะครับผมคุณยังมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงปะการัง Open Brain นะครับ
ก็สำหรับการแนะนำเพิ่มเติมอะครับผมก็ มีตู้ก่อนที่จะเลี้ยงนะ
อืม เผื่อว่าคนที่อยากเริ่มต้นจริงๆใช่ไหมครับก็คือเริ่มต้นจากตู้ก่อนเลย
ใช่ครับ
ตู้ตรงนี้เนี่ย
ถูกต้อง
ขนาดที่อยากแนะนำประมาณเท่าไรดีครับ
ถ้าให้ดีเลยอะผมแนะนำที่36นิ้ว ใช่ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ย น้ำมันเยอะแล้วเราดูแลได้ง่ายกว่าใช่ถ้าสตาร์ตนะแต่ว่าถ้าบางคนก็ชอบเลี้ยงตู้เล็กเนาะ
ครับ อืม
ผมจะบอกกับทุกคนเสมอนะว่า ตู้เล็กดูแลยากกว่าตู้ใหญ่มาก
อืม
ๆอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะเชื่อกันยังไง
อา ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าใครสนใจอยากรู้เพิ่มเติมหรือว่าอยากศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจริงๆเราก็มีทำคลิปไปหลายคลิปแล้วหรือถ้าใครอยากปรึกษาส่วนตัวก็แนะนำนะครับเรามีลิงก์LINE
ใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น LINE เพจทักปรึกษาได้เลยนะครับก็จะมีแอดมินคอยแนะนำคอยดูแลให้ตลอดนะครับผม
ถูกต้องครับ ครับ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเอ็มมากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
Open Brain Coral อาจเป็นเพียงปะการังเล็กๆใต้ท้องทะเล แต่ภายในนั้นซ่อนความลึกลับ ความซับซ้อน และความงดงามไว้มากมาย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกใต้น้ำ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ว่าอยากดูปะการังหรือสัตว์ทะเลชนิดใดเพิ่มเติม และหากทุกคนชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ใต้ผิวน้ำที่ดูเงียบสงบ มีสิ่งมีชีวิตนับล้านกำลังเต้นจังหวะของมันอย่างมีความหมาย แล้วคุณล่ะ พร้อมจะดำดิ่งสู่โลกของพวกเขาแล้วหรือยัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ